จะเสียทรัพย์ยังต้องมาได้ประโยชน์คุ้มหรือเปล่าวะ จะทำบุญใหม่ต้องเป็นพระอริยเจ้านะกูถึงจะทำกูจะได้บุญเยอะๆเก็บเอาไว้เถอะถ้าคิดอย่างนั้น ไม่ต้องไปทำที่ไหนเก็บทรัพย์ที่มีอยู่ของตนนั้นใช้จ่ายให้สิ้นไปพร้อมกับชีวิตของตนเพราะมันจะไม่มีทรัพย์ใดๆบังเกิดขึ้นอีก มันเป็นอย่างนี้ เรื่องของวิบากเวรกรรมในประเทศนี้หรือประเทศไหนๆแต่ผู้ที่บิดเบือน คำสอนที่ดีงามแต่พระศาสดานั้นๆจนผู้คนคลาดเคลื่อนเพราะเอาทิฏฐิตนเองไปเป็นเครื่องวัด ไปประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามจริตนิสัยของตนแต่ลืมดูว่าจริตนิสัยของตนนั้นเป็นไปในธรรมของโลก หรือเป็นไปในธรรม ที่เป็นกุศล หรือเป็นไปด้วยอาธรรมคือความโลภโกรธหลง โลภะโทสะโมหะนั้นจึงเป็นอกุศลมูล ดังที่พระพุทธเจ้าทรงสาธยายโดยละเอียดไว้แล้ว เหตุแห่งบุญและบาป คือใจของตนความเห็นของตน มิจฉาทิฏฐิหรือสัมมาทิฏฐิ พึงกำหนดรู้เพื่อประโยชน์ความผาสุกของตน หมู่คณะ โดยรวมคือสังคมประเทศชาติที่จะเจริญขึ้นด้วยกองบุญของโลก ที่มันจะกลับฟื้นขึ้นมาหรือมันจะเสื่อมจนเหือดแห้งกลายเป็นผืนทราย และหรือกลายเป็นน้ำที่ท่วมโลก พิจารณาโดยละเอียด พวกนักบวชทั้งหลายไม่ใช่สักแต่จำอวด ศึกษาปฏิบัติยังไม่ถึงความพ้นทุกข์ยังไม่เห็นความตายในตน ยังไม่ถึงอริยสัจสี่แต่เสือกแสดงธรรมจนผิดพลาด บิดเบือนคำสอนพระผู้มีพระภาคเจ้า นะด้วยความคะเนตึกนึกคิดว่าตนเองได้ แต่ไม่ถึง นะกรรมว่าด้วยเรื่องของทานก็ไม่ศึกษาพิจารณาจนถึงที่สุดเหตุแห่งทานว่าทำไมทำบุญกับพระภิกษุถึงได้บุญมาก น้อยแตกต่างกันตามระดับภูมิแห่งพระโสดาสกิทา อนาคาอรหัตอรหันต์และพระขีณาสพ ได้บุญอานิสงส์แตกต่างกัน และเหตุไฉนจึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงกล่าวว่า แม้กระทำบุญทานต่อผู้ทุศีลยังมีอานิสงส์ ถ้าพวกเธอทั้งหลายเป็นผู้มีปัญญาดีฟังธรรมของเราในส่วนนี้แล้วคงจะเห็น เหตุแห่งทาน แม้กระทำต่อผู้ทุศีล ยังมีอานิสงส์ว่าด้วยโลกธาตุธรรมทั้งปวงนี้ถือกำเนิดเกิดมาเพื่ออนุเคราะห์แก่สัตว์โลกผู้ปรารถนาแต่ตัณหาของตนนั้นไม่สิ้นถึงความปรารถนามีแผ่นพื้นที่อยู่อาศัย ก็แลเหตุนี้แหละนิพพานคือความดับ นิพพานไม่ใช่สถานที่ใดๆในโลกและในจักรวาล นิพพานไม่ใช่สถานที่อันประกอบด้วยแผ่นพื้นใดๆ ด้วยเหตุแห่งตัณหาความปรารถนาขั้นพื้นฐานส่วนอนุสัยความปรารถนามีแผ่นพื้นที่รองรับ ความปรารถนามีที่อยู่อาศัย ก็แรขออนุญาตไม่เกรงใจอีก พวกมึงทั้งหลายไปกล่าวอ้างว่าเป็นพระ เธอทั้งหลายจะมีบุญกุศลต้องมาร่วมกันสร้างโบสถ์วิหารต้องเอาบุญต้องเอาดี พวกมึงทั้งหลายเป็นพระพุทธเจ้ากันแล้วหรือพวกมึงทั้งหลายเป็นพระอรหันตสาวกหรือ เป็นประดุจพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวก500รูปที่รับมหาวิหารแต่พระนางวิสาขาหรือพวกมึงทั้งหลายพิจารณากันเอา ไม่ใช่สักแต่ห่มผ้าก็ว่าเป็นเนื้อนาบุญ ทานและกำเนิดแห่งทานว่าทำไม มนุษย์จึงต้องประกอบด้วยทาน ต่างชาติต่างชาติต่างศาสนาทั้งหลายเขามีศรัทธาลำลึกในพระเจ้า นะเขาไม่ได้ทำบุญใส่บาตรพระ แต่พวกมึงจงดูเถอะข้อวัดปฏิบัติของเขาความเอื้อเฟื้ออนุเคราะห์ต่อผู้ยากไร้ที่มายืนเคาะประตูบ้านแล้วเธอไม่มีเธอไม่ให้เขาเธอต้องพาเขาไปหาเพื่อนที่มีถ้าเธอมีเธอไม่ให้เขานั่นเป็นบาป แต่พวกมึงทั้งหลายคนทุกข์ยากไปอยู่วัดพวกมึงบอกว่ามือตีนดีๆทำไมไม่รู้จักทำมาหากินมาอยู่วัดอยากกินข้าวของวัดเปล่าพวกมึงก็ใช้เขาเยี่ยงข้าทาส นี่หรือความมีเมตตาและความอนุเคราะห์ต่อเพื่อนมนุษย์ที่พวกมึงทั้งหลายอยู่ในวัดวาอารามเรียกกันตนเองว่าเป็นพระ <coughs> แต่กูน่ะเรียกพวกมึงคนเทียมพระ พวกทำลายพระพุทธศาสนา ทำลายความสุขของชาวบ้าน ชี้แต่สร้างสมกระทำให้เกิดหายนะภัยจนถึงสังฆเภทจากธรรมและวินัยของพระพุทธเจ้า คือข้อวัดและข้อศึกษาของพวกมึงผิด ผิดต่อหนทางความพ้นทุกข์ อ้างโดยประโยชน์สังคม สมควรจะละอายใจถอดจีวรไปรับใช้สังคมไป ขอยุติการว่ากล่าวติเตือนแต่เพียงนี้